เชื่อว่าหลายคนคงจะสงสัยกันใช่ไหมคะ ว่าหากสงครามกลางเมืองเกิดขึ้นพ่อหมื่นมหาฤทธิ์ที่รับบทโดยพี่โป๊ปธนวัฒน์ซึ่งเป็นพระเอกของละครเรื่องพรหมลิขิตกับบรรดาเพื่อนๆหรือลูกเขยของแม่การะเกดทั้งสองคนไม่ว่าจะเป็นพ่อมิ่งจมื่นศรีสรรักษ์และพ่ออินหมื่นจันภูเบศรทั้ง3คนจะรอดหรือจะตายหลายๆช่องไม่ว่าจะเป็นใน YouTube หรือ TikTok ก็เริ่มมีการวิเคราะห์ทฤษฎีเรื่องนี้ขึ้นมาบางช่องก็บอกว่าหากละครเล่าไปถึงจุดนั้น1ใน3คนนี้อาจจะมีคนที่ไม่รอดโดยเฉพาะลูกของออกญาโกษาธิบดีจีนจะจริงหรือไม่นั้นวันนี้โมเมนต์ ชาแนล มีคำตอบในแบบทฤษฎีการวิเคราะห์ของทางช่องเราค่ะหลายคนอาจจะเคยได้ยินกันมาบ้างแล้วเกี่ยวกับสงครามกลางเมืองปลายรัชกาลสมเด็จพระที่นั่งท้ายสระและรู้ว่าส่วนใหญ่ฝ่ายที่ไปเข้ากับเจ้าฟ้าอภัยและเจ้าฟ้าปรเมศซึ่งเป็นพระราชโอรสของสมเด็จพระที่นั่งท้ายสระจะเป็นทหารในฝ่ายของวังหลวงซะเป็นส่วนใหญ่เหตุนี้จึงไม่แปลกที่มีแฟนคลับละครหลายคนกังวลใจว่าในบั้นปลายท้ายที่สุดแล้วอยุธยาบอยแบนด์ที่ทางผู้จัดได้ให้บทบาทหลายตัวละครให้เป็นพระสหายคนสนิทของสมเด็จพระที่นั่งท้ายสระและให้เป็นถึงมหาดเล็กอาจจะไม่รอดในสงครามกลางเมืองเพราะมีแนวโน้มว่าจะไปเข้ากับฝ่ายของเจ้าฟ้าอภัยและเจ้าฟ้าปรเมศซึ่งในท้ายที่สุดจะเป็นฝ่ายที่แพ้สงครามและเกิดการกวาดล้างประหารชีวิตขุนนางวังหลวงเป็นจำนวนมากและในบันทึกทางประวัติศาสตร์ก็ยังได้พูดถึงท้าวพญาคนสำคัญที่เข้าร่วมกับพระราชโอรสทั้งสองของสมเด็จพระที่นั่งท้ายสระที่มีจุดจบไม่ค่อยจะดีนักอย่างออกญาโกษาธิบดีจีนหรือเจ้าพระยาพระคลังแม้ว่าตัวท่านเองจะหนีไปออกบวชแต่ก็ไม่สามารถพ้นภัยในครั้งนี้ได้และก็คงจะไม่ต้องถามถึงลูกเมียทรัพย์สมบัติทุกสิ่งทุกอย่างที่จะต้องถูกยึดมาเป็นของหลวงหรือที่เราเรียกกันในศัพท์ทางการว่าริบราชบาทแล้วแบบนี้พ่ออินกับแม่หญิงแพรจีนจะรอดกันไหมเรามาเริ่มวิเคราะห์กันเลยค่ะซึ่งในส่วนของพ่อมิ่งเองเป็นถึงจมื่นศรีสรรักษ์ก็เป็นหัวหน้าระดับกรมกองของมหาดเล็กแน่นอนว่ามีความเป็นไปได้สูงที่จะต้องสนับสนุนคนที่สมเด็จพระที่นั่งท้ายสระยกให้เป็นพระมหากษัตริย์ในส่วนของพ่อฤทธิ์เองก็เคยมีฉากหนึ่งที่เคยพูดกับยอดฟอลคอนที่พระที่นั่งบรรยงรัตนาถในคราวที่สมเด็จพระที่นั่งท้ายสระทรงกำลังตกปลาตะเพียนอยู่ว่าหากในวันนั้นเจ้าฟ้าพรไม่ยอมยกราชสมบัติคืนให้กับพระเชษฐาบางทีเราอาจจะต้องทำสงครามหากเจ้าฟ้าเพชรท่านไม่ยอมพวกเราก็คงไม่นิ่งเฉยอยู่เช่นกันอันแสดงให้เห็นถึงความจงรักภักดีในฝ้าฝั่งของมหาดเล็กคนสนิทอย่างหมื่นมหาฤทธิ์ได้เป็นอย่างดีค่ะว่าจะเข้าข้างฝ่ายเจ้าฟ้าเพชรแน่นอนหากเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นทั้ง3ตัวละครจึงมีความเสี่ยงที่จะตายในสงครามกลางเมืองแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะทั้ง3คนมีความเชื่อมโยงกับครอบครัวของการะเกดในเส้นเรื่องที่รู้เหตุการณ์ในอนาคตว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเหตุนี้โอกาสที่จะรอดก็ต้องมีเหมือนกัน ถ้าถามในมุมของแอดมินว่าทั้ง3คนจะรอดไหมแอดมินก็จะบอกว่ารอดค่ะเพราะยังไงซะก็เป็นละครแต่ช่องทางไหนในประวัติศาสตร์ล่ะที่ทำให้ทั้ง3ตัวละครรอดพ้นจากการเปลี่ยนผ่านรัชกาลในช่วงปลายยุคสมเด็จพระที่นั่งท้ายสระหากดูในพงศาวดารก็พอมีทางหนีทีไล่ให้กับกลุ่มคนทั้ง3ไว้แล้วค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวแอดมินจะไล่ไปทีละคนนะคะว่าจะรอดยังไงเริ่มจากคนที่คิดว่าจะรอดยากที่สุดก็คือพ่ออินหมื่นจันภูเบศรลูกของออกญาโกษาธิบดีจีนและเป็นมหาเล็กคนสนิทของขุนหลวงท้ายสระและถ้าทุกท่านยังจำสิ่งต่างๆกันได้ในละครคราวที่ทรงเสด็จประพาสปลอมพระองค์เป็นชาวบ้านก็จะเห็นพ่ออินคนนี้เผลอให้ความเคารพขุนหลวงท้ายสระอยู่บ่อยครั้งอันเป็นการแสดงให้เห็นถึงความรักและความเคารพที่มีต่อขุนหลวงมากกว่าผู้ใดซึ่งหากมองเผินๆอาจจะมีแววไปเข้ากับฝ่ายเจ้าฟ้าอภัยที่เป็นพระราชโอรสของขุนหลวงท้ายสระแน่ประกอบกับออกญาโกษาธิบดีจีนหรือพระคลังจีนเองก็ไม่น่าจะรอดแต่ทว่ามีคนเข้าใจผิดกันเยอะมากค่ะเกี่ยวกับออกญาโกษาธิบดีจีนโดยเฉพาะในปัจจุบันว่าโกษาธิบดีจีนที่อยู่ตามท้องเรื่องนั้นคือคนที่ให้การสนับสนุนเจ้าฟ้าอภัยและเจ้าฟ้าปรเมศแต่หากมองกันในปีพุทธศักราชออกญาโกษาธิบดีจีนที่อยู่ในละครผู้นี้น่าจะจบบทบาทลงก่อนช่วงปลายรัชกาลของขุนหลวงท้ายสระเนื่องจากอยู่มานานและคิดว่าถ้าไม่แก่ชราจนไม่สามารถว่าราชการได้ก็น่าจะถึงแก่อสัญกรรมไปแล้วเนื่องด้วยท่านมีบทบาทมาตั้งแต่ในสมัยขุนหลวงเพทราชาซึ่งหากนับเวลากันจนถึงปลายรัชกาลขุนหลวงท้ายสระอายุของท่านก็ค่อนข้างจะเยอะมากค่ะหากยังรับราชการอยู่เหตุนี้จึงน่าจะเป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นคนคนเดียวกันกับคนที่เราเห็นในละครซึ่งในบันทึกชาวต่างชาติ 1-2 ฉบับก็ได้กล่าวไว้ให้เราได้ฉุกคิดเช่นกันว่าออกญาโกษาธิบดีจีนหรือพระคลังจีนที่ต้องตายในสงครามกลางเมืองในผ้าเหลืองนั้นคือคนละคนกันกับโกษาธิบดีจีนที่อยู่ในละครซึ่งน่าจะถึงแก่อสัญกรรมไปก่อนหน้านี้หรือไม่ก็แก่ชราจนไม่สามารถทำอะไรได้แล้วเหตุนี้เปอร์เซ็นต์ของพ่ออินที่จะไม่รอดเพราะมีผลผูกพันกับพ่อเกี่ยวกับสงครามกลางเมืองจึงถูกตัดทิ้งไปแต่แอดมินก็อยากจะพูดอีกนิดนึงค่ะเกี่ยวกับตำแหน่งโกษาธิบดีเพราะหากเรานับทฤษฎีที่แอดมินเคยพูดไปในคลิปก่อนหน้านี้ว่าบางทีออกญาโกษาธิบดีจีนคนใหม่อาจจะเป็นลูกของออกญาโกษาธิบดีจีนคนเก่าก็ได้เนื่องจากในละครก็ได้ปูเนื้อเรื่องไว้ประมาณนั้นหากเราได้ดูกันในทุกตอนก็จะเห็นว่าโกษาธิบดีจีนที่อยู่ในละครพยายามจะปูพื้นฐานให้กับลูกชายตนเองได้ขึ้นเป็นโกษาธิบดีจีนขุนคลังคนต่อไป และถ้าในละครมีฉากที่พ่ออินได้รับตำแหน่งโกษาธิบดีเมื่อไหร่ก็ขอให้แฟนคลับพ่ออินทำใจได้เลยว่าตายแน่ๆคงจะไม่รอดในสงครามกลางเมืองแต่ถ้าหากพ่ออินไม่ได้เป็นค่ะถึงจะมีโอกาสรอดซึ่งถ้าหากเราจะเข้าข้างคิดว่าพ่ออินจะต้องรอดก็พอจะมีช่องทางให้รอดอยู่ค่ะเหมือนกับอีกสองคนที่แอดมินยังไม่ได้เล่าคือพ่อริดและพ่อมิ่งที่จะเป็นลูกเขยอีกคนก็มีช่องทางให้รอดโดยแอดมินจะขอเชื่อมโยงกับบันทึกและพงศาวดารในช่วงสงครามกลางเมืองแอดมินขอจับต้นชนปลายช่วงที่เจ้าฟ้าอภัยและเจ้าฟ้าปรเมศได้ปิดข่าวการประชวรของขุนหลวงท้ายสระและทั้งสองพระองค์ยังหาเรื่องเรียกตัวขุนนางคนสำคัญของวังหน้าสองคนเข้าไปรับโทษในวังหลวงต่อมาจึงมีการโยนความผิดกันไปมาระหว่างขุนนางวังหน้าที่ถูกนำไปซ้อมเค้นทรมานเอาความผิดจนต้องเรียกสอบบุคคลสำคัญของวังหน้าเพิ่มเติมอีกแต่ทางวังหน้าก็ไม่ได้ส่งใครเข้าไปอีกเหตุการณ์ความไม่สงบในกรุงศรีอยุธยาจึงเริ่มขึ้นเมื่อมีทีท่าพระอาการประชวรของขุนหลวงท้ายสระซึ่งไม่น่าจะดีขึ้นแล้วประกอบกับทางวังหน้าก็เมินเฉยคำสั่งทำให้เกิดการตั้งป้อมคุมเชิงกันเกิดขึ้นในระยะเวลานั้นซึ่งก็มีบ้างค่ะที่วังหลวงพยายามบุกเข้าโจมตีวังหน้าโดยการทำลายค่ายที่มั่นที่ตั้งเรียงรายอยู่ของวังหน้าแต่ในคราวนั้นฝ่ายวังหน้าก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรรุนแรงเพราะวังหน้าเจ้าฟ้าพรพระองค์ไม่ประสงค์จะทำสงครามเพราะหากถ้าทำในตอนนี้ในขณะที่พระเชษฐายังทรงมีพระชนชีพอยู่ก็หมายความว่าพระองค์จะทรงเป็นกบฏหรือไม่ก็ทรงคิดการใหญ่ยึดอำนาจซึ่งพระองค์นั้นเคยตั้งสัตย์วาจาไว้แล้วว่าจะไม่คิดการใหญ่เหตุนี้วังหน้าเจ้าฟ้าพรจึงตกอยู่ในสถานะที่เสียเปรียบเพราะต้องเป็นฝ่ายตั้งรับอยู่ในที่มั่นอย่างเดียวไม่ได้เป็นฝ่ายบุกจู่โจมใดๆจนกระทั่งขุนหลวงท้ายสระเสด็จสวรรคตจริงๆซึ่งข่าวสารก็ยังไม่มาถึงวังหน้าแน่นอนว่าเจ้าฟ้าอภัยและเจ้าฟ้าปรเมศพยายามปิดข่าวไม่อยากให้พระเจ้าอารู้เพราะถ้าหากรู้ก็จะเริ่มสงครามเต็มรูปแบบซึ่งเจ้าฟ้าอภัยและเจ้าฟ้าปรเมศยังอยากจะได้เปรียบเรื่องการบุกโจมตีฝ่ายเดียวแต่ทว่าเหตุการณ์ก็ไม่เป็นดังนั้นค่ะเนื่องจากมีมหาดเล็กของขุนหลวงท้ายสระลอบหนีไปเข้าร่วมกับฝ่ายของวังหน้าเจ้าฟ้าพรแล้วแจ้งเรื่องสวรรคตให้ทรงทราบส่วนในบันทึกชาวต่างชาติก็ยังพูดทำนองเดียวกันว่ามีขุนนางฝ่ายวังหลวงบางส่วนแอบลอบหนีเข้าไปเข้าร่วมกับวังหน้าเจ้าฟ้าพรแล้วไปบอกให้วังหน้าเจ้าฟ้าพรทรงทราบสถานการณ์ต่างๆในวังหลวงหลังจากนั้นสงครามกลางเมืองถึงจะได้เกิดขึ้นอย่างเต็มรูปแบบค่ะและนี่ก็คือช่องทางที่ลูกและลูกเขยทั้งสองคนของแม่การะเกดถ้าจะรอดก็คือต้องใช้ช่องทางที่ตนเป็นฝ่ายวังหลวงแล้วแอบลอบหนีไปเข้ากับวังหน้า หลังขุนหลวงท้ายสระสวรรคตเพราะวังหน้าเจ้าฟ้าพรมีสิทธิ์อันชอบธรรมในการขึ้นครองราชสมบัติไม่ใช่ลูกทั้งสองคนของขุนหลวงท้ายสระซึ่งช่องทางนี้เท่านั้นค่ะที่จะทำให้พ่อริดพ่ออินพ่อมิ่งรอดจากสงครามกลางเมืองและหากถ้าเราลองย้อนไปดูกันในละครบุพเพสันนิวาสเราก็จะเห็นช่วงการเปลี่ยนแปลงรัชกาลในช่วงปลายยุคขุนหลวงนารายณ์ที่แม่การะเกดได้เป็นส่วนหนึ่งในการพูดทายทักให้กับครอบครัวของออกญาวิสูตรสาครผู้เป็นสามีและเจ้าพระยาโกษาธิบดีปานร่วมมือกับฝ่ายที่จะชนะและได้ขึ้นเป็นใหญ่รวมทั้งยังมีซีนที่ได้พูดคุยกับพระเพทราชาหลวงสรศักดิ์ซึ่งหากถ้าใครได้รับชมในตอนนั้นก็จะเห็นค่ะว่าตรงนี้เป็นจุดเปลี่ยนเป็นแรงผลักดันให้ออกญาวิสูตรสาครและโกษาปานไปเข้ากับฝ่ายของพระเพทราชาจนรอดปลอดภัยได้และในครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันที่แม่การะเกดซึ่งในอดีตเป็นนักศึกษาคณะโบราณคดีเรียนเรื่องประวัติศาสตร์มาเยอะก็น่าจะรู้ว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายชนะและฝ่ายแพ้ต้องเจอกับอะไรบ้างเกศสุรางในร่างของการะเกดนางก็น่าจะไม่นิ่งเฉยให้ลูกเขยและลูกที่ตัวเองรักต้องไปตายในสงครามกลางเมืองแน่นอนค่ะแต่แอดมินขอบอกไว้ก่อนนะคะคิดว่าในละครน่าจะเล่าไปไม่ถึงแต่เมื่อท่านผู้ชมอยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้แอดมินก็จะนำประวัติศาสตร์มาคิดวิเคราะห์เชื่อมโยงให้สนุกสนุกจะได้รู้ไปเลยว่าสรุปทั้ง3คนมีโอกาสรอดหรือไม่ในสงครามกลางเมืองค่ะซึ่งทางช่องของเราก็เชื่อค่ะว่าทั้ง3คนจะรอดและก็อยู่กันอย่าง happy ending มีความสุขได้โดยอาศัยช่องว่างทางประวัติศาสตร์สำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ